ด้วยรักและวิญญาณ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ 21 ประลองมนต์พ่อ ด้วยเพราะชั่วชีวิตนี้เนื้อทองไม่มีที่พึ่งอื่นใดนอกจากพ่อผู้ให้กำเนิด ต่อให้รู้เห็นว่าพ่อบังเกิดเกล้านั้นมีส่วนทำให้ตนต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้เด็กน้อยผู้ไม่ประสีประสาก็ยังคงพร่ำเพรียกเรียกหาคนเป็นพ่อไม่สิ้นสุด แม้กายหยาบจะแตกดับไปแล้วแต่ด้วยเพราะวิบากแห่งกรรมเก่าในภพหลังเคลื่อนวนกลับมาบทขยี้ซ้ำทำให้เนื้อทองต้องมารับเคราะห์หนักทั้งยามเป็นและยามตายแม้แต่ยามกลายเป็นผี ยกวิญญาณของมึงให้กูเสียดีๆหมอขามขยับลุกขึ้นจากที่อาสนะนั่งจากนั้นหันไปคว้าหวายลงอาคมด้ามยาวสักวาหัวปลายท้ายพันด้วยด้ายแดงปลูกเสกขึ้นมาจากแท่นบูชามือข้างหนึ่งจับดึงดัดหวายก็จะร่ายคาถาเป่าซ้ำจากปลายข้างหนึ่งไปจนสุดปลายอีกด้านหนึ่งไม่ทองจะอยู่กับพ่อ วิญญาณน้อยยืนกรานในความภักดีเลือดสดต่างน้ำตาไหลหยดล้นจนเต็มใบหน้าชุ่มแดงฉานมึงดื้อนักหรืออย่างนั้นมาดูกันว่ามึงจะทนหวายของกูไปได้สักกี่ไม้ หวายเส้นใหญ่ขนาดเท่าหัวนิ้วแม่มือหวดขวับแหวกอากาศสะบัดฟาดลงบนใบหน้าเนื้อหนังตั้งแต่กกหูแก้มขวายาวมาจนถึงมุมปากฉีกขาดกรามหลุดห้อยลองแหล่งอย่างน่าเวทนา ดวงตาวิญญาณน้อยเหม่อลอยมองไกลไปได้เพียงระยะปลายนิ้วของตนเอง เสี้ยวสำนึกคิดจิตระลึกรู้ตัวเพียงสั้นๆเนื้อทองกลับคิดถึงชายผู้หนึ่งซึ่งเคยเป่ามนต์ลงบนปลายนิ้วน้อยๆของตนนี้ อสุรกายน้อยเลื่อนมือสั่นจับลงตรงชายพก ดึงกำไลดอกหญ้ามากำเอาไว้แน่นด้วยดวงจิตดวงใจอันใสซื่อแสนบริสุทธิ์ พี่ ทองเจ็บ เปรี้ยงตึงกลุ่ม ช่วงเวลาเพียงช้างกระดิกหูหรืองูแลบลิ้นพริบตาสั้นๆเพียงเท่านั้นร่างกำยำสูงโปร่งของศิษย์เอกพราหมณ์บุญปฏิหารกายหายวับมายืนอยู่ต่อหน้าคว้าหวายอาคมนั้นไว้ด้วยมือเพียงข้างหนึ่งส่วนอีกข้างฟาดสะบัดตับพุ จนหมอผีไร้ศีลธรรมกระเด็นวือลอยไปไกล อย่ามาแตะต้องเนื้อทองของข้าเมื่อโผล่หน้าออกมาจากกุฏิอีกครั้งหมอคุ้มเห็นเพียงไอ้ครั้นนอนหน้าทิ่มดินหมดสติอยู่ตรงโคนต้นไทร ร่องรอยอาคมผูกวิญญาณของด้ายแดงถูกตัดขาดทำให้หมอคุ้มโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเพราะเมื่อไม่มีอาคมเชื่อมดวงจิตกันนี้ทำให้การออกตามหาวิญญาณเนื้อทองเป็นไปได้ยากหรืออาจต้องใช้เวลาและหากศัตรูรู้ว่าตนใช้ด้ายแดงเหนี่ยวรั้งวิญญาณเนื้อทองไว้มันก็ต้องรู้วิธีในการปัดเป่าลบร่องรอยทิ้งไปเช่นเดียวกันเป็นเพราะเองอีกจนได้พรเทพทำให้เนื้อทองลูกข้าต้องตกอยู่ในอันตรายเช่นนี้หมอคุ้มตวัดมีดหมอลงไปจ่อคอหอยของพรเทพ ข้าเคยบอกพ่อหมอแล้วว่าข้าไม่มีเจตนาร้ายต่อเนื้อทองและข้าก็ไม่รู้เช่นกันว่าใครเป็นคนจับเนื้อทองไป พรเทพยืดคอขึ้นสู้คมมีดอย่างไม่มีจิตคิดหวั่นเกรง หากเนื้อทองมันไม่ดื้อรั้นตามมาช่วยเองไว้มีหรือมันจะบาดเจ็บจนเสียทีให้ไอ้หมอผีนั่นจับไป หมอคุ้มพุ่งกระแสจิตดิ่งเข้าฌานโดยไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิหากแต่ในดวงฌานคล้ายลูกแก้วทรงกลมใสๆดวงใหญ่นั้นปรากฏมีฝุ่นควันหมอกหนาทึบลอยวนจนไม่อาจมองเห็นสิ่งใดได้ถนัด ขณะเดียวกันพรเทพนั้นเล่าเข้าไปประคองไอ้ครั้นขึ้นมาจากพื้นแล้วเป่ามนต์ปลุกให้มันฟื้นตื่นขึ้นมาจากหลับไหล พี่พรเทพครั้นเอ็งเห็นหรือไม่ผู้ใดจับเนื้อทองไป ข้าไม่เห็นดอกแต่ถ้าให้เดาคงไม่แคล้วว่าจะเป็นไอ้รุ่ง ไอ้ครั้นลุกขึ้นมานั่งยกมือนวดหัวตัวเองเพราะยังอยู่ในอาการมึนงง ไอ้รุ่งไอ้เด็กวัดหน้าซื่อแต่มีกลิ่นผีติดตัวน่ะหรือ ขอรับพ่อครู กูสังหรณ์ใจมานานนักว่าไอ้นี่มันต้องมีอะไรแอบแฝงดูท่ามันคงจะเป็นศิษย์หมอผีคนหนึ่งคนใดแน่เนื้อทองเจ็บหนักปานนั้นมันจะสู้เขาได้หรือพ่อครู เนื้อทองของพี่ พี่ ทองเจ็บ เสียงเพรียกแห่งความระลึกถึงสะท้อนดังมาจากดวงกลมใสๆภายในดวงจิต ท่านอาจารย์ขอรับ ในทางสารมืดมนดำนั้นมีวิชาผูกจิตสะกดวิญญาณเพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนให้สื่อถึงกันพ่อแม่ผัวเมียนายบ่าวครูศิษย์แล้วในทางไสยเวทสายขาวนี้จะมีวิชาใดบ้างหรือไม่ขอรับ ที่จะทำให้เราสามารถรู้สามารถเห็นคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงเขาอยู่เสมอ พรเทพเดินตามพราหมณ์อาจารย์มาหยุดอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าโล่งกว้างบนสันเขาสูง สายตาทอดมองไกลไปยังทิศอันเป็นบ้านเกิดถิ่นกำเนิดซึ่งตนจากมาเพื่อหมายร่ำเรียนวิชาอาคมชีวาคำหนึ่งชีวาคำหนึ่งเป็นอย่างไรหรือขอรับอาจารย์ มนต์นี้มีคุณหรือมีโทษอย่างไรบ้าง โทษของมันคืออาจทำให้เจ้าเฝ้าแต่พะวงคิดถึงคนที่ห่างไกลจนฝึกวิชาสำเร็จได้ล่าช้าเพราะเสียสมาธิบางครั้งบางทีอาจถึงขนาดทำให้กามารมณ์นั้นกำเริบเป็นภัยต่อการถือศีลประพฤติพรหมจรรย์ ทำภาวนาข้อดีของมันนั่นคือ หากเมื่ออีกฝ่ายมีภัยอันอาจถึงแก่ชีวิตหากดวงจิตของเจ้าทั้งสองคิดถึงตรงกัน ยามนั้นมันจะนำทางพาเจ้าไปหาคนรักเหมือนม้าศึกขนองเสียงของกลองชัยต่อให้ไกลเพียงใดแม้ต้องบุกน้ำลุยไฟมนต์นี้มันจะพาเจ้าไปในทันที อย่ามาแตะต้องเนื้อทองของข้า เฮ้ยศิษย์พราหมณ์บุญอย่างนั้นหรือกูไม่เคยยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับพราหมณ์บุญมาก่อนมึงอย่าได้มาขวางทางกู หมอขามลุกขึ้นมายืนถลึงตาใส่ ข้าไม่ยุ่งไม่ได้หรอกเพราะเนื้อทองเป็นคนเรียกให้ข้ามา พรเทพตอบพร้อมยืดแผงอกกว้างเหยียดตึง ในโลกมนุษย์บ้านเมืองมีการแบ่งเขตการปกครองอย่างไรในทางไสยเวทก็มีการแบ่งเขตอาคมปกครองไม่ต่างกันการบุกรุกล่วงล้ำข้ามแดนโดยไม่มีเหตุจำเป็นอันควรไม่ต่างอะไรจากการลี้ภัยเข้ามาอย่างมิชอบแต่ด้วยอำนาจแห่งมนตราชีวาคำหนึ่งนี้เป็นเสมือนเกวียนเล่มใหญ่ที่บรรทุกญาติผู้ห่างไกลหรือคนรักอันพลัดพรากให้ข้ามเขตเข้ามาหาเพื่อเยี่ยมเยือนหรือแม้แต่เข้ามาปัดทุกข์บำรุงสุขเมื่อรู้ข่าวว่าญาติของเรามีทุกข์มีภัยอย่างนั้น พี่ ดวงวิญญาณน้อยซึ่งนอนร้องไห้อยู่ใกล้ๆยื่นนิ้วแห้งดำเกรียมขยับมาจับข้อเท้าของคนที่ตนระลึกหาเหมือนเด็กน้อยวิ่งเล่นแล้วหกล้มจนได้แผล เดินร้องไห้เรียกหาให้แม่ช่วยเป่าหัวเขาให้และหวังว่าจะได้คำปลอบโยนห่วงใยจากมารดาเนื้อทองน้องน้อยก็เป็นอย่างนั้น เนื้อทองของพี่ ขอเจ้าจงอยู่ดีมีสุขเถอะนะ แววตาอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวงหาอาทรปลายมองลงไปยังวิญญาณเด็กน้อยผู้น่าสงสาร พี่ บารมีอันสั่งสมมานานผสานผสมกับมนต์แห่งเมตตาอันได้ร่ำเรียนมาจากพราหมณ์บุญผู้เป็นอาจารย์หรือฝีปากเรียวหนาได้รูปเป่ามนต์อันมีเมตตาจิตเป็นที่ตั้งลงไปบนร่างของวิญญาณอสุรกายซึ่งกำลังได้รับทุกเวทนาแผลใหญ่แผลน้อยอันเกิดขึ้นมาจากอาคมต่ำช้าแม้จะมีอานุภาพมากสักปานใดแต่ไม่อาจหาเทียบได้กับอานุภาพของวาจาสัตว์อันเป็นหนึ่งในบารมี10 ทัศของผู้เคร่งครัดบำเพ็ญตนอยู่ในศีลในธรรมตลอดมาตลอดระยะเวลา10 ปี พรเทพอธิษฐานจิตลั่นวาจาสัตว์ก่อนเรียนสัพพวิชาทุกคราวว่าจะร่ำเรียนมาเพื่อใช้ปลดปล่อยเนื้อทองให้คลายทุกข์คลายโศกเพียงเท่านั้นไม่ได้หวังใช้มนต์นี้เพื่อประหัตประหารทำร้ายทำลายชีวิตผู้ใดมนต์นี้จึงเปรียบเสมือนฝนห่าใหญ่ตกลงมาใส่กองไฟของมนต์ดำอันน้อยนิด เฮ้ยมึงคิดจะล้างอาคมกูหรือ หมอขามฟาดหวายในมือชี้ตรงไปยังแท่นบูชาโต๊ะตั่งเครื่องเซ่นทั้งหลายสั่นกราวเหมือนมีคนสองสามคนไปนั่งเขย่าโต๊ะใหญ่ ควายธนูตัวดำตาแดงกระโจนพรวดออกมาจากพลานรองพุ่งเข้าใส่พรเทพ อย่าแตะต้องพี่พรเทพของกู เนื้อทองลุกขึ้นมายกตีนยันมันเอาไว้ก่อนจะใช้ฝ่ามือตบเปรี้ยงเข้าให้จนควายฮนูดำตัวนั้นกระเด็นไปติดกับเสาไม้ตีนหยาบกว่าเทียนชัยกระทืบซ้ำๆดับแสงของมันเพื่อทำลายข่ายเวทมนต์ผีเลี้ยง 3-4 ตัวกระโจนมาจากรอบทิศทางหวังจะยึดร่างผีเนื้อทองหากแต่มันลอยคว้างค้างอยู่กลางอากาศเพราะคนเก่งวิชาอาคาถาป้องกันสร้างม่านมนต์ขลังเป็นกำแพงกรอกแก้วกายสิทธิ์ป้องกันพยันตรายให้ อสุรกายอันร่างกายฟื้นคืนกำลังกลับมาอย่างเดิมพุ่งตาไปหักเขาโง้งยาวคมดั่งมีดของควายฮนู อันเกิดจากมนต์ดำออกมาได้ข้างหนึ่ง แล้วใช้เขาของตัวมันเองเสียบกลับเข้าไปตรงส่วนใต้คอหอยแทงทะลุขึ้นมาจนถึงกลางหน้าผากควายฮนูเขาหักสะบัดหัวสะบัดตัวดิ้นปัดปัด ผีเนื้อทองกระโดดขึ้นไปขี่หลังตบฝ่ามือสองข้างลงไปยังส่วนหูเสียงดังพรบ ควายตัวใหญ่ร้องเสียงโหยหวนก็จะล้มลงแตกสลายกลายเป็นเพียงรูปปั้นดินเหนียว ไอ้รุ่งซึ่งกลับมาอยู่ในร่างของชายแก่เพราะผีที่เลี้ยงไว้ถูกเนื้อทองแหกอกตายไปเสียแล้วอีกทั้งยามนี้มนต์บังตานั้นคงไม่จำเป็นเพราะความลับที่ซ่อนเร้นไว้ถูกเนื้อทองและหมอคุ้มจับได้ไอ้รุ่งอาศัยช่วงจังหวะเวลาที่ผีเนื้อทองชุลมุนกับการต่อสู้กับผี ย่องเข้ามาด้านหลังหวังทำร้ายพรเทพคนที่บังอาจเข้ามาขัดขวางพิธีกรรมสำคัญเป็นเหตุให้หมอขามไม่ได้วิญญาณเนื้อทองมาครอบครอง หมอขามไร้คาถาสั่งผีให้เข้าสิงร่างคนแก่วัย80เพราะต้องการเพิ่มพละกำลังอีกทั้งหมอขามนั้นรู้ดีว่าไสยเวทของพราหมณ์บุญไม่ได้สอนวิชาเพื่อนำมาใช้สลับเข็นฆ่าประหัตประหารทำร้ายผู้คนนอกจากร่ำเรียนฝึกฝนมาเพื่อใช้ป้องกันตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นต่างจากไสยศาสตร์มืดที่เรียนเพื่อการทำร้ายทำลายกันเป็นหลัก มึง เนื้อทองกระโจนพรวดเดียวข้ามเรือนจากฟากหนึ่งมายืนเหยียบอยู่บนไหล่ของไอ้รุ่ง มือสองข้างขยุ่มหัวเตรียมจะหักกระดูกคอมัน เนื้อทองอย่า พรเทพเอื้อมมือขึ้นไปห้ามวิญญาณร้ายด้วยเพราะไม่อยากให้เนื้อทองต้องสร้างกรรมหนักซ้ำเดิม หากเป็นผีสู้ผีเมื่อมีการทำร้ายทำลายดวงวิญญาณอีกฝ่ายให้แตกดับก็เป็นเพียงการทำลายดวงวิญญาณให้ย้ายจากอัตภาพหนึ่งไปสู่อัตภาพหนึ่งไม่ได้สูญสลายหายไปไหนอุปมาเหมือนเรือนไม้ถูกลมพายุพัดหลังคาบ้างฝาเรือนบ้างไม้กระดานบ้างกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง จิตนั้นก็เช่นเดียวกันมันไม่ได้สูญสลายหายไป หากแต่ถูกทำลายจนยากแก่การกลับมารวมกันอีก อาจรวบรวมจิตนั้นกลับมาเป็นดวงได้อีกครั้งหากได้หมอผีมีวิชาดีเปรียบดังเจ้าของร่างเจ้าของเรือนได้ช่างไม้ใหญ่ค่อยๆตามเก็บหลังคาและฝาเรือนที่ปลิวกระจายหายไป เมื่อกลับมาตอกเสาขึ้นโครงใหม่ แม้จะทำได้แต่คงต้องใช้ระยะเวลานาน แต่การฆ่ามนุษย์นั้นต่างกัน อุปมาเปรียบดั่งร่างกายและดวงจิตนี้คือน้ำในพานรอง เมื่อเราเผลอทำน้ำหกรดลงบนผิวดิน น้ำมันจะซึมหายเข้าไปในทันที ไม่อาจกอบ ไม่อาจกำทำให้เป็นหยด เป็นหยาด คือสภาพได้อย่างเดิม อีกทั้งการฆ่ามนุษย์ถือเป็นกรรมหนัก อันจะเกิดเป็นวิบากติดตัวเราเข้าไปข้ามภพข้ามชาติ ยากแก่การแก้ไข ผีเนื้อทองร้องคำรามออกมาด้วยความไม่พอใจ เปิดโอกาสให้ผีพลายซึ่งสิงร่างไอ้รุ่งอยู่ เอื้อมมือจับขาเนื้อทองแล้วเหวี่ยงฟาดลงไปบนพื้นเรือน เสียงกระดานลั่นดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ตึงๆ กระดูกแขนกระดูกขาหักลั่นดังกรอบๆ กรึม เสือโคร่งตัวใหญ่กระโจนมาจากที่แห่งใดไม่อาจทราบ ปากกว้างอ้างับลำคอไอ้รุ่ง ฝังเขี้ยวลงไป กระชากเอาวิญญาณผีพรายตัวร้ายออกมาจากร่างคนชรา พรายเสือโคร่งอันเกิดจากมนต์ดำปลุกเสกบดขยี้เขี้ยวคบฟัน ฉีกวิญญาณนั้นให้สลายหายไปในพริบตา มึงเองดอกหรือไอ้ขาม ไอ้หมอระยำทำลูกกู หมอคุ้มเดินพ้นขึ้นมายืนอยู่กลางเรือนสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราอีกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio